คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราจะมาสรุปในเรื่องราวของการลงนามกันเป็นพันธมิตรระหว่างสโมสรเมืองทองกับอุระวะเรดไดมอนด์
ติดตามนะครับ แล้วก็
ทีมชื่อดังจากเจลีกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเมื่อวานนี้
ในปีนี้ก็มีน้องปองนะครับณัฐพงษ์พงษ์ไพศาล
เป็นการไลฟ์สดสตรีมมิ่งการแถลงข่าวเป็นพันธมิตรร่วมกันใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
มาเป็นล่ามกับ สโมสรครับ ครับ อย่างที่ทุกท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่นะครับ
กว่าๆนะครับเกือบ
เป็นความยิ่งใหญ่ของทั้งสองสโมสรนะครับ
สองชั่วโมงด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีแฟนคลับบางส่วนที่
อุระ เรดไดมอนด์หรือว่าอุระเรสนะครับ
ไม่ได้ตามชมการสตรีมมิ่งไลฟ์สดแบบเวอร์ชันยาวนะฮะ
กับ ทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครพอจะมีเวลาว่าง
เรียกว่าเป็นสองทีมที่มีฐานแฟนบอล
ก็ลองติ๊กเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ
จำนวนมากทั่ว เลยก็ว่าได้ของ
ในเรื่องของการเป็นพันธมิตรเซ็นสัญญา
ทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็เจลีกใน
เอ็ม โอยูกันระหว่างสโมสรเมืองทองกับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube
หลายๆคนทราบ นักบอลไทยเนี่ย ไปแข่งขันอยู่มากมายนะครับ
ของ
มี
สโมสรเมืองทองนั่นเองนะฮะ
ตอนนี้ก็มีเจชนาธิปมี
แต่แอดจะสรุปคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ว่าเมืองทองนะครับจะได้อะไรจากการจับมือ เอ็ม โอ ยู กับทีมอุระวะเรดในครั้งนี้นั่นเองนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับแฟนคลับกิเลนผยองอาจจะจำได้เมืองทองเคยจับมือเป็นพันธมิตรกับสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะฮะทีมดังจากลีกสเปนแล้วก็มีการส่งนักเตะหลายต่อหลายคนที่เป็นเยาวชนนะครับไปฝึกซ้อมอยู่ที่นั่นครึ่งปีกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นก็นำโดยโค้ชอุทัยบุญเหมาะนะฮะและนักเตะชุดนั้นก็อย่างพิชาอุทรา สุพรปีนกาตาโพภูมินแก้วตานะครับหรือนักเตะที่ย้ายออกไปแล้วอย่างพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลสุริยาสิงห์มุ้ย นะฮะก็เป็นน้องๆกลุ่มนี้นะครับที่เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่แอตเลติโกมาดริดและผลที่เห็นก็อย่างที่ทราบๆกันว่าน้องๆกลายมาเป็นเจนใหม่ของตัวเลือกในทีมชาติไทยในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับการจับมือ เอ็ม โอ ยู ของสโมสรเมืองทองของเรากับ
เป็น ของอุระเรสนะครับ
อุระวะเรดไดมอนด์นะฮะเมืองทองจะได้อะไรจากครั้งนี้นะครับแน่ๆเลยหนึ่งนะครับเมืองทองจะมีโอกาสที่จะส่งนักเตะ
ว่าอุระ ใหญ่แล้วก็ มี นักฟุตบอลเนี่ย ดี ลีกปัจจุบันเนี่ยมากมาย
ดาวรุ่งนักเตะเยาวชนนะครับไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ฝึกซ้อม
ยอดเยี่ยม ครับ ก็เดี๋ยวโอกาส
ที่ประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นั่นเอง สองนะครับ ทางอุระวะเรดไดมอนด์เองอาจจะมีการส่งทางสตาฟโค้ชนะฮะที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้นะฮะมาให้กับสโมสรเมืองทองของเราเช่นเดียวกันเมืองทองก็อาจจะ change อาจจะแลกกันนะฮะทั้งในส่วนของตัวสตาฟโค้ชเพื่อไปเรียนรู้ประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อนำความรู้มาพัฒนาฟุตบอลอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองของเรา ต่อไปอ่าในส่วนของชุดใหญ่นะครับเราอาจจะได้เห็น นักเตะของอุระวะเรดไดมอนด์นะครับที่อาจจะเป็นกลุ่มดาวรุ่ง ต้องการประสบการณ์ในการค้าแข้งต่างประเทศและก็ประสบการณ์ในการลงสนามอาจจะมีโอกาสได้มาเล่นที่สโมสรเมืองทองเช่นเดียวกันถ้าเกิดนักเตะเมืองทองคนไหนมีฝีเท้าที่เข้าตา
ก็ 東にあり、人として成長できるような機会を持てることを期待しています。
และมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นนักเตะที่เก่งได้ในอนาคตนะครับอาจจะมีโอกาสย้ายไปฝึกซ้อมแล้วก็ไปเล่นให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ในชุดใหญ่นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการพัฒนาทีม
浦和レッズもこの提携を通じて有望なタレントを育成する選手にしてもらうことを期待しています。さらに、定評のあるマンソンの育成にも注目しています。
ในฝั่งของเทคนิคนะฮะ และถ้าเกิดสถานการณ์ของโควิดสิบเก้า
浦和レッズも
มันลดลงการเดินทางสะดวกขึ้นเราอาจจะได้เห็น
力を入れてマンソン、若い世代の
เมืองทอง
ユースを通じて
ไปเยือนสนามไซตามะสเตเดียมหรือ
双方の技術、知識、経験、
อุระวะเรดมาเยือนสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมจริงๆคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับ
収集
<laughs> สมัยก่อนในฟุตบอล เอ ซี แอล เอ เอฟ ซี Champions League ปี สองพันสิบสาม นะครับเมืองทองยุคนั้นแพ้ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะเป็นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะฮะ ก็บุกไปแพ้ที่ไซตามะสเตเดียมนี่สี่หนึ่งนะฮะโค้ชดันโยเซกาทำประตูหนึ่งลูกให้กับสโมสรเมืองทองของเรานะวันนั้นนั่นเองนะครับ
มอนกับเอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดของเราครับ นะฮะ ภาพบรรยากาศ กอง เรามาเห็นต้นแบบกองเชียร์
มีแฟนคลับกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนนะฮะได้มีโอกาสไปเชียร์ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันนั้น
อันดับ หนึ่งของเอเชีย ในปัจจุบันนี้อย่างกองเชียร์
รวมไปถึงสตาฟเมืองทองปัจจุบันเนี่ยอย่างหมอแนทดรแนทเนี่ย
วีรวุฒิมองไปมีนาโน่วิ่งมาแล้วก็โยนมาให้แม่นครับแม่นาโน่ควิดเข้าไปไม่มีเหลือ
ก็เคยไปเชียร์ที่นู่นนะฮะจำภาพได้นะฮะสมัยนั้นแล้ววันเวลาผ่านไปวิธีการเชียร์ของแฟนคลับทั้งสองสโมสรที่มีแนวทางคล้ายๆกันกองเชียร์เมืองทองเราอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากทางฝั่งอุระวะเรดไดมอนด์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธงเรื่องผ้าต่างๆหรือเรื่องเสียงเชียร์พลังเชียร์นะฮะ
ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ครับ นะฮะ ทาง กองเชียร์ เอส ซี จีเมืองทองยูไนเต็ดมาจากเมืองไทยนะครับ บุชิ เซกิบุชิครับ
ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากอุระวะเรดไดมอนด์นั่นเองนะครับก็จากการแถลงข่าวประธานทั้งสองสโมสรนะครับอย่างคุณวิลักษ์โหลทองประธานสโมสรของเมืองทองของเราก็มองว่าทาง
สวัสดีครับ こんにちはเรียน มิสเตอร์ โยอิชิทาชิบานะ President อุระวะเรดไดมอนด์ครับ
อุระวะเรดไดมอนด์เองมีโจทย์มีวิธีการคล้ายๆกับ
มิสเตอร์จุนโทคาริ Chief Football Officer อุระวะเรดไดมอนด์
เมืองทองของเรานะครับเช่นในการผลักดันผู้เล่นขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น
มิสเตอร์ริโอโนคุโบ Managing Director Mitsubishi Heavy Industry Thailand Limited
ในการสร้างเด็กขึ้นมานะครับเป็นกำลังหลักของทีมชาติเช่น
มิสเตอร์เคโคเยมะ Global Business Development ของเจ
เดียวกับเมืองทองที่ตอนนี้เราใช้วิธีการนั้นนะครับ
ลีก
สร้างเด็ก
Uh, I will speak in Thai but the translator will do the translation
สร้างนักเตะ เยาวชนนะฮะเพื่อขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรเมืองทองแล้วก็ผลักดันให้เขาไปมีชื่อติดทีมชาติหรือผลักดันให้เขาได้มีโอกาสไปเล่นยังลีก
ครับทางสโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ทีมชั้นนำจากเจลีกประเทศญี่ปุ่น
ที่ดีกว่า ประเทศไทยของเราในอนาคตนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของทีมอุระวะเรดไดมอนด์ประธานสโมสรคุณโยอิชิ
โดยมีวิสัยทัศน์ที่ตรงกับสนับสนุน
ทาชิบาน่านะครับก็กล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะเพราะว่าเมืองทองเป็นทีมชั้นนำของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังจำบรรยากาศที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วในฟุตบอล เอ ซี แอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับก็หวังว่าอุระวะเองจะมีส่วนในการช่วยพัฒนาสโมสรเมืองทองให้ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ไทยลีกรวมไปถึงได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะฮะทางคุณโยชิอิทาชิบาน่าเนี่ยก็หวังว่าความรู้ต่างๆบุคลากรต่างๆของทางอุระวะเรดไดมอนด์จะช่วยเมืองทองให้พัฒนาได้ในเร็ววันนี้นั่นเองล่ะครับฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับเพราะทางฝั่งผู้บริหารของทีมเมืองทองเองไม่ว่าจะเป็นคุณวิลักษ์โหลทองหรือเออพี่เป้นะคะรณฤทธิ์ซื่อวาจาเองก็หวังว่า partner นี้ เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ใกล้ชิดกันมากกว่าการทำ เอ็ม โอ ยู กับสโมสรอื่นๆนะฮะคือเป็น เอ็ม โอ ยู ที่จับต้องได้ และเมืองทองได้ประโยชน์จากการเซ็นสัญญาครั้งนี้เต็มๆนะครับ ในการเซ็นสัญญาครั้งนี้มันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจใหญ่หลวงให้กับน้องๆใน academy ของสโมสรเมืองทองเลยนะครับถ้าน้องๆเอ่อมีฝีเท้าที่ดีมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาได้น้องๆมีโอกาสที่ถูกสโมสรเมืองทองของเราผลักดันไปฝึกซ้อมที่เจลีกกับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ
แล้วก็ความ สวัสดีครับ ท่านนะครับ
รวมไปถึงน้องๆในทีมชุดใหญ่นะครับถ้าเกิดโชว์ผลงานได้ดีคุณเข้าตาสโมสรสตาฟโค้ชอุระวะเรดไดมอนด์อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ก็มีแอบเหล่ๆดูๆมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ active พัฒนาตัวเองกันต่อเนื่องด้วยก็แล้วกันนะครับมีโอกาสนะครับที่จบซีซั่นนี้
ที่ดีของเจ
ได้กระโดดเข้าไปเล่น
ใช่
อย่างเวทีเจลีกนะ
ผู้เล่น ที่มีคุณภาพมากมาย
นอกจากนั้นนะครับนักเตะคนอื่นๆนะครับที่อยู่ในไทยลีกเองนะครับอยากให้มองสโมสรเมืองทองของเราเป็นเป้าหมายนะฮะคุณมีโอกาสนะครับที่จะย้ายไปเล่นยังเจลีกได้นะฮะเพราะว่าเมืองทองเองก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ผลักดันผู้เล่นหลายแต่หลายคนนะครับไปค้าแข่งยังเวทีเจลีกแล้วก็เวที ลีกที่ดีกว่านอกประเทศนะครับไล่มาเลยนะฮะที่พอจะนึกภาพกันได้นะคะอย่างธีรศิลป์แดงดาเนี่ยไปซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาไป
ชัดเจนเลยครับนี่ครับ ก็ ก็เป็นภาพนะครับที่เป็นการยืนยันนะครับว่า
ชิมาสุเอสเพาชนาธิปสงกระสินเนี่ย
ความร่วมมือกันท่าน
ไปซัปโปโร
กลับเสื้อ
นะครับธีราทรบุญมาทันเนี่ยไปประสบความสำเร็จอย่างมากกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะ
ครับ สวยงามมากนะครับ ทีนี้เราก็มีช่างภาพด้วยนะฮะแล้วก็นะครับ
หรือกวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยเราก็ส่งต่อไปโอ
ให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพกัน
เอสโลเวนที่เบลเยียมนะครับ
นะครับ
จะเห็นได้ว่านะครับเมืองทองเป็นสโมสรที่ไม่กักอนาคตของนักเตะนะครับถ้าเกิดใครมีช่องทางมีลู่ทางที่ดี
โครงการเป็นพันธมิตรร่วมกันระหว่างทั้งสองสโมสรนะครับหลังจากนี้ ก็น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามนะครับว่า
พร้อมที่จะผลักดัน ออกไปเล่นลีกที่ดีกว่าเพราะว่าข้างหลังของทีมชุดใหญ่ปัจจุบันนี้นะฮะมีน้องๆที่มีคุณภาพอยู่เพียบเลยนะครับใครที่ตามดูอยุธยายูไนเต็ดจะเห็นได้นะครับว่า
จะ มี กิจกรรมอะไรดีๆแลกเปลี่ยนกันระหว่างทั้งสองฝ่าย นะครับ เอาละครับ ก็ขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็จะ
สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงน้องๆกลุ่มนี้
เป็นการตอบคำถามนะฮะให้สื่อมวลชนเดี๋ยวจะ
ลงไปใจสู้ความสามารถมีรอแค่เวลาแล้วก็ประสบการณ์เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวทางคุณมาริโอกับ คุณรณฤทธิ์นะฮะไว้
เขาผ่านเวทีไทยลีกสองมาได้เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมเมืองทองของเราในอนาคต
อยู่กับเรา นะครับเพื่อที่จะตอบคำถามกัน นะครับรวมไปถึงคุณอมรอนันทนันดอนนะครับ
หรือหลังจากอยุธยายูไนเต็ดยังมีอยุธยาบางปะอินนะฮะที่โค้ชโอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์ทำทีมอยู่ทีมชุดนี้ก็เป็นอนาคตที่ดีของสโมสรเมืองทองของเราชุดใหญ่ด้วยเช่นกัน
กรรมการและรองประธานบริหารบริษัทมิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรี ประเทศไทยจำกัด นะครับ ท่านประธานนะครับขออภัยนะครับขอทานอภัยครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้นแล้ว การผลักดันเจนแต่ละเจนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีคนทดแทนนะครับในเมื่อเมืองทองของเรามีแนวทางการพัฒนาทีมที่ชัดเจนแบบนี้ในเรื่องการให้โอกาสเด็กและเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทำ
นะครับ ทาง
เอ็ม โอ ยู กับทีมอุระวะเรดไดมอนด์บิ๊กทีมจากเจลีกในครั้งนี้นะครับเมืองทองก็จะได้ประโยชน์ไปเต็มๆนั่นเองนะครับอ่าแฟนคลับเมืองทองท่านไหนที่ชื่นชอบฟุตบอลเจลีกอย่าลืมปันใจมาเชียร์อุระวะเรดไดมอนด์ด้วยกันแล้วกันนะครับไหนๆเสื้อเชียร์ก็คล้ายๆกันทีมเชียร์ก็คล้ายๆกันนะฮะ แนวทางการทำทีมก็คล้ายๆกันด้วยนะครับให้กำลังใจทั้งเมืองทองแล้วก็อุระวะเรดไดมอนด์กันด้วยนะครับ
บอลไทย さすがだなと。